แม้ว่าจะค่อนข้างแน่นอนแล้วว่า Isuzu D-MAX กำลังจะกลายเป็นรุ่นรถยนต์และรุ่นรถกระบะปิกอัพที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน แม้ว่าภาพรวมในตลาดปีนี้จะไม่สู้ดีนัก จากปัญหาทางเศรษฐกิจที่สะสมมาก่อนหน้า แต่ตรีเพชรอีซูซุยังเดินหน้าตอกย้ำความเป็นแบรนด์รถกระบะปิกอัพอันดับหนึ่งของเมืองไทย ด้วยการเปิดตัว Isuzu D-MAX ใหม่ ภายใต้นิยาม เหนือลิมิต พิชิตโลก จัดเต็มทุก line-up เพื่อกระตุ้นตลาดปลายปี ด้วยดีไซน์ใหม่ทั้งภายในและภายนอก มาพร้อมสีส้มใหม่ Namibu Orange Mica ด้านหน้าใหม่ตั้งแต่ฝากระโปรงจรดกันชนหน้า พร้อมการออกแบบ Air Curtain นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศ ฝาท้ายและชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ภายในเพิ่มความโดดเด่นสุดพิเศษ ด้วยมิอุระดีไซน์ เพิ่มการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้นด้วยระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift อีกทั้งยังมีหน้าจอ Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว แบบ Multitasking เชื่อมต่อข้อมูลกับหน้าจอ Integrated MID ใหม่ขนาด 7 นิ้ว แสดงผลได้หลายฟังก์ชัน ยกระดับความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ และยังมาพร้อมเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย ด้วยใหม่ล่าสุด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ด้วย 3D Imaging Stereo Camera ที่กว้างขึ้นและแม่นยำขึ้น พร้อมใหม่ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย เริ่มต้นที่ 540,000 ไปจนถึง 1,254,000 บาท เริ่มจาก Isuzu V-Cross 4x4 ใหม่ ปลดล็อกทุกความท้าทายกับความแข็งแกร่ง ดุดัน มาพร้อมสีใหม่ Namibu Orange Mica ดีไซน์ใหม่หมดตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจรดสเกิร์ตด้านล่าง พร้อมชุดแต่ง Isuzu V-Cross Package รวมถึงฝาท้ายและชุดไฟท้าย แรงสุดด้วยเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที โดยมีราคาจำหน่ายตั้งแต่ 917,000 ไปจนถึง 1,264,000 บาท ภายนอก ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่ โฉบเฉี่ยวด้วย Isuzu Vision Bi LED พร้อม Multifunctional Daylight ทำหน้าที่ทั้ง Daylight ไฟหรี่ และไฟเลี้ยว ใหม่กระจังหน้าแบบ 3D Dimension สีเทาดำและ Black Chrome ใหม่ Air Curtain ที่กันชนหน้า นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศแบบฉบับรถสปอร์ตหรู ใหม่ ไฟท้ายแบบ Triple Armor LED สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่น ใหม่ ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์แบบ Rugged and Wild สีดำด้าน Matte Black ภายในยกระดับความสะดวกสบายสไตล์พรีเมียม เพิ่มความโดดเด่นด้วยมิอุระดีไซน์หรูหรามีมิติ ภายใต้แนวคิด High Class and Sophisticated เน้นสีทูโทนดำน้ำตาล ห้องโดยสารกว้าง แผงคอนโซลหน้า Sharp Horizontal Layers เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายตามหลัก Usability Design เพื่อสร้างประสบการณ์พิเศษในทุกการเดินทาง เบาะดีไซน์ใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยี Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อน ระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในตำแหน่งที่นั่งคนขับ ใหม่ Charging Socket แบบ USB-C ชาร์จได้รวดเร็วทั้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ใหม่ หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว รองรับการใช้งานทั้งระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay ใหม่ หน้าจอแบบ Multitasking System เชื่อมต่อข้อมูลกับหน้าจอ Integrated MID แสดงผลได้หลายฟังก์ชัน ระบบเสียงรอบทิศทาง 8 ลำโพง แบบ Dynamic Surround Sound ใหม่ล่าสุด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ด้วย 3D Imaging Stereo Camera ที่มีมุมมองกว้างและแม่นยำกว่าเดิม พร้อมเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน ใหม่ ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถยนต์ พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย ใหม่ ระบบ Rough Terrain Mode ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ทั้ง 2 และ 4 ล้อ ด้วยการควบคุมการกระจายกำลังทุกช่วงความเร็ว ใหม่ ระบบแสดงองศามุมปีนไต่ ลาดเอียง และทิศทางการเลี้ยวของล้อ ที่หน้าจอ Integrated MID และ Infotainment Display ลุยได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ลุยน้ำลึกสูงสุดได้ถึง 800 มิลลิเมตร ใหม่ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตู ปลดล็อกนิยามใหม่แห่งปิกอัพระดับท็อปคลาสที่ผสมผสานความหรูหราอย่างลงตัว เปลี่ยนนิยามคำว่าปิกอัพให้เหนือระดับ ด้วยดีไซน์ที่ประณีต ใส่ใจในทุกรายละเอียด สมรรถนะการขับเคลื่อนที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายยิ่งขึ้น มาพร้อมเครื่องยนต์ ISUZU 3.0 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ ISUZU 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที ราคาจำหน่ายตั้งแต่ 865,000 ไปจนถึง 1,151,000 บาท ภายนอก ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่ Isuzu Vision by LED พร้อม Multifunctional Daylight ทำหน้าที่ทั้ง Daylight ไฟหรี่ และไฟเลี้ยว ใหม่ กระจังหน้าแบบ 3D Dimension ดุดัน สะกดทุกสายตา กับสี Silky Silver และ Dark Grey ใหม่ Air Curtain ที่กันชนหน้า นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศ แบบฉบับรถสปอร์ตหรู ใหม่ ไฟท้ายแบบ Triple Armor LED สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่น ใหม่ ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์แบบ Turbine Spiral ภายในห้องโดยสารพรีเมียม ตามแนวคิด High Class and Sophisticated สะท้อนความหรูหรา โทนสีดำเงิน เสริมความประณีตด้วยมิอุระดีไซน์ ออกแบบการใช้งานตามหลัก Usability Design พร้อมหน้าจอ Multitasking System ปลดล็อกสู่ประสบการณ์การเดินทางอีกขั้นที่ลงตัวในทุกมิติ ใหม่ หน้าจอ Integrated MID ขนาด 7 นิ้ว แสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้ 2 สไตล์ เชื่อมต่อกับข้อมูลหน้าจอ Infotainment Display สะดวกยิ่งขึ้น เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อน ระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในตำแหน่งที่นั่งคนขับ ใหม่ Charging Socket แบบ USB-C ชาร์จได้รวดเร็ว ทั้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ใหม่ หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว ใช้รองรับการใช้งานทั้งระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay ใหม่ หน้าจอแบบ Multitasking System เชื่อมต่อข้อมูลกับหน้าจอ Integrated MID แสดงผลได้หลายฟังก์ชัน ระบบเสียงรอบทิศทาง 8 ลำโพง แบบ Dynamic Surround Sound ใหม่ล่าสุด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ด้วย 3D Imaging Stereo Camera ที่มีมุมมองกว้างและแม่นยำกว่าเดิม พร้อมเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน ใหม่ ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถยนต์ พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย ใหม่ Isuzu D-MAX Highlander 2 ประตู ปลดล็อกศักยภาพใหม่ไปได้ไกลกว่า ปิกอัพ 2 ประตู ที่ออกแบบให้สอดรับกับทุกไลฟ์สไตล์ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น ผสานสมรรถนะความทนทาน และความประหยัดน้ำมันขั้นสุด มาพร้อมเครื่องยนต์ ISUZU 3.0 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ ISUZU 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที มีราคาจำหน่ายตั้งแต่ 758,000 ไปจนถึง 935,000 บาท ภายนอก ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่ ISUZU Vision by LED พร้อม Multifunctional Daylight ทำหน้าที่ทั้ง Daylight ไฟหรี่ และไฟเลี้ยว ใหม่ กระจังหน้าแบบ 3D Dimension ดุดัน สะกดทุกสายตา กับสี Silky Silver และ Dark Grey ใหม่ Air Curtain ที่กันชนหน้า นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศ แบบฉบับรถสปอร์ตหรู ใหม่ ไฟท้ายแบบ Triple Armor LED สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่น ใหม่ ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์แบบ Turbine Spiral ภายในห้องโดยสารพรีเมียม ตามแนวคิด High Class and Sophisticated สะท้อนความหรูหรา โทนสีดำเงิน เสริมความประณีตด้วยมิอุระดีไซน์ ออกแบบการใช้งานตามหลัก Usability Design พร้อมหน้าจอ Multitasking System ปลดล็อกสู่ประสบการณ์การเดินทางอีกขั้นที่ลงตัวในทุกมิติ ใหม่ หน้าจอ Integrated MID ขนาด 7 นิ้ว แสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้ 2 สไตล์ เชื่อมต่อกับข้อมูลหน้าจอ Infotainment Display สะดวกยิ่งขึ้น เบาะดีไซน์ใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยี Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อน ระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในตำแหน่งที่นั่งคนขับ ใหม่ Charging Socket แบบ USB-C ชาร์จได้รวดเร็ว ทั้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ใหม่ หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว ใช้รองรับการใช้งานทั้งระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay ใหม่ หน้าจอแบบ Multitasking System เชื่อมต่อข้อมูลกับหน้าจอ Integrated MID แสดงผลได้หลายฟังก์ชัน ระบบเสียงรอบทิศทาง 8 ลำโพง แบบ Dynamic Surround Sound กล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดแบบ Built-in พร้อมเส้นกะระยะ Lane Guide ใหม่ Isuzu D-MAX Cab 4 ปลดล็อกนิยามใหม่แห่งปิกอัพ เพื่อชีวิตที่สะดวกลงตัว มาพร้อมเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที ในราคาจำหน่ายตั้งแต่ 731,000 ไปจนถึง 882,000 บาท ภายนอก ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่ Isuzu Vision by LED พร้อม Multifunctional Daylight ทำหน้าที่ทั้ง Daylight ไฟหรี่ และไฟเลี้ยว ใหม่กระจังหน้าแบบ 3D Dimension ดุดันสะกดทุกสายตากับสี Silky Silver และ Dark Grey ใหม่ Air Curtain ที่กันชนหน้า นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศแบบฉบับรถสปอร์ตหรู ใหม่ ไฟท้ายแบบ Triple Armor LED สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่น ใหม่ ล้อลอยขนาด 16 นิ้ว โฉบเฉี่ยวทันสมัย ภายในห้องโดยสารที่ถูกออกแบบสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย สะดวกสบาย ตามหลัก Usability Design โดดเด่นด้วยมิอุระดีไซน์ เบาะผ้าดีไซน์ใหม่ ใหม่ หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด 8 นิ้ว ใช้รองรับการใช้งานทั้งระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay ใหม่ Isuzu D-MAX Space Cab ปลดล็อกศักยภาพใหม่ไปได้ไกลกว่า ออกแบบให้สอดรับกับทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น ผสานสมรรถนะความทนทาน และความประหยัดน้ำมันขั้นสุด มาพร้อมเครื่องยนต์ ISUZU 3.0 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ ISUZU 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที ในราคาจำหน่ายตั้งแต่ 650,000 ไปจนถึง 760,000 บาท ภายนอก ใหม่กระจังหน้าแบบ 3 Dimension ดุดันสะกดทุกสายตากับ Silky Silver และ Dark Grey ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์ใหม่ ISUZU Vision by LED พร้อม Multi Functional Daylight ทำหน้าที่ทั้ง Daylight ไฟหรี่ และไฟเลี้ยว ใหม่ Air Curtain ที่กันชนหน้า นวัตกรรม Aerodynamic ลดแรงต้านอากาศ แบบฉบับรถสปอร์ตหรู ใหม่ ไฟท้ายแบบ Triple Armor LED สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่น ใหม่ ล้อลอยขนาด 16 นิ้ว โฉบเฉี่ยวทันสมัย ภายใน ห้องโดยสารที่ถูกออกแบบสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย สะดวกสบาย ตามหลัก Usability Design โดดเด่นด้วย Mira Design ใหม่ หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด 8 นิ้ว ใช้รองรับการใช้งานทั้งระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay เบาะผ้าดีไซน์ใหม่ กล้องมองภาพด้านหลังขนาดถอยจอดแบบ Built-in พร้อมเส้นกะระยะ Lane Guide ใหม่ Isuzu D-MAX Spark ปลดล็อก พร้อมลุยทุกงานบรรทุกหนัก เปลี่ยนนิยามคำว่าบรรทุกหนักให้แตกต่างจากที่เคย ออกแบบโดยประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังแชสซี เครื่องยนต์ และช่วงล่างให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่ง ไม่ว่าสภาพถนนแบบไหนก็มั่นใจได้ พร้อมด้วยความประหยัดน้ำมันขั้นสุดของ Isuzu จนกลายเป็นสุดยอดปิกอัพที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะเพิ่มผลิตผลแห่งความสำเร็จ มาพร้อมเครื่องยนต์ ISUZU 3.0 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที และเครื่องยนต์ ISUZU 1.9 DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที โดย Isuzu D-MAX Spark ใหม่มีเลือกทั้งรุ่น 4x2 และรุ่น 4x4 ซึ่งได้เพิ่มระบบ Rough Terrain Mode มาในรุ่น 4x4 ด้วย ในราคาจำหน่ายตั้งแต่ 540,000 ไปจนถึง 727,000 บาท ภายนอก ดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า กระจังหน้า และไฟหน้า กระบะท้ายกว้าง ขนาดใหญ่ พร้อมรับทุกงานหนัก รองรับรูปแบบการบรรทุกที่หลากหลายได้อย่างคุ้มค่า ภายใน ห้องโดยสารภายในตอบโจทย์งานบรรทุก เน้นความสะดวกสบาย กว้างขวาง ตามหลัก Usability Design บรรทุกหนัก บรรทุกไกล ก็ขับสบายตลอดเส้นทาง ใหม่ หน้าจอ Infotainment Display ขนาด 8 นิ้ว ใช้งานง่าย รองรับทั้งระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay เบาะที่นั่งคนขับสามารถปรับอิสระ ห้องโดยสารกว้างขวาง รวมถึงพื้นที่เหนือศีรษะ และพื้นที่วางเท้า กระจกไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบาย คอนโซลกลางออกแบบปุ่มควบคุมและสวิตช์ต่างๆ ใช้งานสะดวกสบาย ตำแหน่งวางแก้ว 2 จุด พร้อมช่องใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ข้างประตู ช่องเก็บของอเนกประสงค์ กล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดแบบ built-in พร้อมเส้นกะระยะ lane guide สำหรับราคาจำหน่ายในทุกรุ่นย่อยมีดังต่อไปนี้ พบกับใหม่ Isuzu D-MAX เหนือลิมิต พิชิตโลก ได้ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมเป็นต้นไป ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ